เฮ้ย กุญแจหายไปไหนวะเก็บไม่เป็นที่เป็นทางเวลาจะใช้ก็หาไม่ได้เลยอ่ะ
นายจ้ารถมาสตาร์ทอยู่แล้ว
อ้าวแล้วก็ไม่บวช
บวชให้ใครครับนาย
บอกให้พ่อมาไง
นายจ้าพอฉันไม่อยู่กับแม่น้ำคงคานานแล้ว โอ้
มึงอย่าบอกนะว่ามึงจะขึ้นทางเนี้ย
เอานายจ้าประตูฝั่งนั้นมันไม่ดีต้องเอาชะแลงงัดนี่นาย
ไล่ไล่ไล่เดี๋ยวกูลงให้
ไม่ต้องเสียเวลา
อะไรเนี่ยไอ้ลำมึงจะทำอะไร
ไปเอง
โอ้ไอ้ลำกูว่ามึงอ้อมไปทางนู้นจะเรียกไอ้ลำกระปุกเกียวกูพังมาละไอ้ลำ
ไปไหนเสียเวลานายโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเลยมันไปไม่ได้ไง
เฮ้ย ไปได้ละ ก็มึงไปไม่ได้แต่แต่ทีแรกแล้วมึงก็ยังรั้งยังถืออยู่นั่นอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนั้นแล้วกันนะนายนะ ไปเลยจ้ะนายจ้ะ
ไหนลือบอกว่าประตูร่างนี้เสียไง
อีนี่ลืมไปว่าซ่อมแล้ว
ลืมไปกิจวัก
อัตกจามัตนาโฮโฮอิจิกิโนปะจิจาไฮไฮ
เฮ้ย อย่างนี้ไง สีละมาสีเท่าเย่งเย่เย่งแล้วมาเย่งซิงซิงอาจีจ๋าโตจ๋าโตเบ่งทิ้งว้าวจุดลงจุดเพราะว่าไปยำยิงยำปากกระเป๋ายิงชกหรือแพ้หรือออกกระดักออกกังไก
อีนี่ไม่เกี่ยวกันเลยจ้ะนายจ้า จักคุงฟาดินาโฮโฮอิจิติสนิมัตโนไฮไฮอิน
จ๋าสีจ๋าสีเปโบจ๋าสีจ๋าสีเปโบเจิ้งดีเจิ้งละอีโมเท่าโลเอ้าเจ้าดีเจ้าดีโมเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ฟังแล้วบ้าบออะไรนักหนาเนี่ย
ขัดใจตลอดเลย
กังจะเดินทางน่ะเพื่อความไม่ประมาทมันต้องวางแผนกองเราต้องฟังจอสอเลยเฮ้ นี่ฟังนี้ไปไหนดีกว่าไปวิภาวารีรังสิตดีกว่า
อ่าออกวิภาวดีเลยจะในจ๊ะ
อ่า
ตอนนี้มีน้ำเอ่อท่วมสนามบินดอนเมือง ทำให้ถนนวิภาวดีรังสิตไม่สามารถผ่านไปได้ค่ะ
นั่งไปพหลโยธินนะ
เอาเทจะนาย
พหลโยธินลาดพร้าวจตุจักรสามเสนโอ้ยที่ไหนที่ไหนมันก็ติดหมดละค่ะ
โอ้ยกูไม่ผมไม่ไปมาแล้วไปไหนก็ติดไปไหนก็ติด
ก็ดีค่ะ
มันสอกรู้สอกเห็นขยันต่อไปทุกอย่างเลย
อ้าวแปะ พูดเพราะๆสิคะ สวัสดีค่ะ
มันได้เรื่องเราด้วย เฮ้ยนี่เราฟังวิทยุหรือคุยโทรศัพท์วะ
วิทยุค่ะ
นี่มึงยังไม่ไปอีกเหรอ มองหน้าว่าทำไมหน้าว่าเหมือนพ่อเรือ
ถั่วต้วม
ถั่วต้มของกู
ยืมหน่อยก็ไม่ได้นะนายจ๊ะ
ไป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 ลงไปทำงาน